สวัสดีครับ วันนี้ครับผมก็จะมา เออเรียกว่ากลับมาเล่น Free Fire ดีกว่า นะฮะ ผมก็จะมาเล่น Free Fire นะฮะ เออ ผมก็เป็นอย่างนี้
If they think I'm a monster,
แต่งตัวประมาณนี้นะฮะ
I'll give them a monster.
เริ่มเลยดีกว่า โอ้ ตานี้จับคู่เร็วนะ
Apparently, I'm special enough to be the chosen one.
นะ test test ฮะ test ปืน test ปืนนะ เขามาฝั่งซ้าย โอเคเพื่อนยิงเดี่ยวไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบอร์สี่ระวังนะ แฮ่แฮ่แฮ่ เฮ้ย เดี๋ยวผมอ้อมหลังเลย ผมอ้อมหลังกับเพื่อน อ้าว ดาวหมดแล้ว แล้วมาทำอะไรเนี่ย อุ๊ย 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 อุ๊ย
Double kill. Double kill.
มา
Triple kill.
โอเคฮะ หัวแตกครับ หัวแตกเหรอ โดนเข้าหัวเม็ดเดียว ผสมนะฮะ เมื่อกี้ผสม ผมซื้อปืน เอ็ม ห้าเก้าศูนย์ แล้วกันนะ เดี๋ยวอีกสองวัน Free Fire ก็จะ re-rank แล้วนี่
First blood.
สมาธิครับ <laughs> ลืมพูดมาทำไมนะ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว นี่ อันนี้คือ
Kill.
รับเคียวไปส่งโอ้โห
Triple kill.
เหลือคนเดียวแล้วอะลงเลยดีกว่า อ้าว โอ้ ตานี้ไม่ได้ทำอะไรเลย โอ้ ซุปเพื่อน ซุปเพื่อน
ขอบคุณนะ
อืม ดาบราชัน งั้น ไม่เอาดีกว่า
ของอยู่นี่
ของอยู่นี่
Kingfisher ก็ราชันไง King King Kingfisher ฮะ มา ดาว เพื่อนยิงดาว โอ้ ไม่นะ โอ้ เน็ต เน็ตปิง เน็ตปิง เน็ตปิงอีกแล้ว ไอคลิปโรบอกผมก็หลุด เพราะเน็ตกากอะเฮือ
ขอบคุณนะ
โอเค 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 ไม่มีอะไรละ โอ้ โอ้โห ไม่มีอะไรเลย อืม มอไซค์แว้นผ่านหน้าบ้าน ก็ซื้อของเบสิกไปครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย วงกำลังจะบีบ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ปีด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  หึ หึ อะไร งงครับ อยู่ดีๆก็งงเลย อ๋อข้างบน โอเค อืม ไปเก็บ airdrop ดีกว่า สบายใจละ หึ โอ้ย ลงหลังบ้าน โอ้โห สี่ศูนย์แบบไม่ต้องทำอะไร อืม เดี๋ยววันนี้ผมจะไต่แรงจนขึ้นแรงเลย หรือไม่ดี อาจจะต้องเป็นพรุ่งนี้ก็ได้ รับของ เล่นต่อเลย โอ้โห ได้ได้ปืนนี้มาละ สองพกสองพก โอ้ย สองอันกระจิ้วเดียว โอ้ แต่ยิงแรงนะ เพื่อนไปแล้ว โอเค อุ้ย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  เอา โอเค ช่วยเพื่อนก่อน โอ้ โอ้ no โอ้ no โอ้ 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 ช่วยเพื่อนก่อน ช่วยเพื่อนก่อน
ขอบคุณนะ
ย่อไว้ฮะ ตำแหน่งถูกเปิดเผย เอ้า ไม่ได้คิวเลย โดด โอ้ ได้คิวนึงก็ยังดี โอ้โห อุ้ย ตานี้คนละคิวเลย คนละคิวเลยฮะ โอ้ ควรซื้อปืนอะไรดี อันนี้ละกันนะ
ขอของหน่อย
เอ็ม พี ไฟว์
ขอบคุณนะ
มันเล่นระยะกลางฮะ เล่นระยะกลางแล้วก็เล่นชาร์จดีอยู่ ผมไม่ขึ้น ผมไม่ขึ้น เดี๋ยวขึ้นก็ต้องหนีวงเองอะ เดี๋ยวขึ้นก็ต้องหนีวงแล้วก็ไม่มีทาง แล้วก็โดดลงมาแล้วก็โดนยิงตาย ผมไม่ขึ้นดีกว่า ช่วงนี้ต้องระวัง
กิลคูดาวอยู่
โอ้โอ้ เพื่อนไม่ค่อยสู้ดีเลย โอ้ยจังตึง
Kill.
อ๋อ ยังไง วิวิวิ โอ้ยเลยเลย ชุบเพื่อน
ขอบคุณนะ
ไปตรงกลางเลยฮะ เดี๋ยวจะโดนดักแล้วไปไม่ได้ โอเคโอเค เพื่อนเก็บคิวไปอย่างโคตรจะรวดเร็ว โห สมแล้วที่ซุปเบอร์สามมา โอเค เห็นแล้ว เราจะวิ่งเข้าบ้าน วิ่งเข้าบ้าน เดี๋ยวก่อน สวย
ช่วยด้วย
เฮ้ย
พบศัตรูแล้ว
ชุบเพื่อนได้อยู่
ขอบคุณนะ
ช่วยด้วย
ตำแหน่งถูกเปิดเผย ไม่นะ โอ้ย ตานี้ดูกดดันแปลกๆครับ <coughs> เอ็ม เอ็ม เงียบ อุ้ย นั่นแน่ โอ้เพื่อนยิงก่อน
Triple kill.
เออ ข้างบน ข้างบนแล้วก็ฝั่งซ้าย เดี๋ยวซ้ายก็หนีวงเอง แต่ว่าข้างบนนี่แหละปัญหา โอ้ย อือหือ เอส เก็บสี่ คนชื่อนักฆ่าเก็บสี่ โอเค เฮ้ย หรือว่าตานี้ผมจะลองเล่น เอ ดับ ก็ดี โอเคซื้อมาเลย มาดี มาดี
ขอของหน่อย ขอบคุณนะ
เอานิกิตามาพอดีเล่น เอ ดับก็ไม่เสียหาย ต้องขึ้น ขึ้นนิด ขึ้นนิดนิดเพื่อนคานลงมา คานลงมา โอเค
ขอบคุณนะ
ชี้แล้วไงอ่ะหืออ่ะหือ ชัดเจนอ่ะหือ ก็นึกว่าจะมาข้างล่างเพื่อนเล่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 นมาเลย เล่นมาเลย เล่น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 เพื่อน โอ้ โอ้ย ชุบชุบหน่อย ชุบหน่อย อ้าว โอเค ยัง ยังไม่ต้องชุบเลย โอ้ย โอ้ ข้างบน โอเค ผมตาย
ตรงนี้
เดี๋ยวนะ มัน มัน มันเริ่มไม่ใช่แล้ว เริ่มไม่ใช่แล้วฮะ เล่นสองตัวก็พอละ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาต่อ ไม่เวิร์กเอาซะเลย วาร์ป โอ้โอ้โอ้ชีฟ ชีฟยังอยู่ ชีฟไม่หายไปไหน ชีฟยังอยู่ดี เป็นอยู่ที่เดิม
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เก็บสีหรือเปล่า โอ้โห อีกนิดเดียว แน่ ไปดีกว่า ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น การขึ้นเป็นสิ่งไม่ดี เดี๋ยวเราโดนหลอย โอ้โห ฝั่งขวาเพื่อนดูเหมือนว่าจะไม่เจอใครแล้วนะ อุ้ย ไม่เจอ ไม่เจอเลย มาเฝ้าดู เดี๋ยวนะ ทั้งซ้ายขวา โอ้โห ช็อกโกแลตชิพว่าไง โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว วิ่งเลย วิ่งมาเลย โอ้ย อึดจัง โอเค เต้น เต้น เต้นนะ เต้นเยอะเย้ยไง บังอาจมานำผม นิสัยไม่ดีเลย ก็ปกติ ซื้อปืนไกล ผมเอา เอ เค แล้วกัน ยา ซุปเปอร์ไหม โอเค โอ้ โอ้ ไม่รู้จะเอายังไงดี อึบย่อไว้ ย่อไว้ เออ โอ้ย
ขอบคุณนะ
เล่นระเบิดนะ เล่นระเบิดนะ
ด้วย
เฮ้ย โอ้ย ซ้ายเข้า เฮ้ยซ้ายเข้าว้าว้า
ด้วย
ว้าซ้ายเข้า เฮ้ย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 เดี๋ยวมาชุบเพื่อนชุบเพื่อนก่อน ชุบเพื่อนแบบระแวง
ขอบคุณนะ
ทำไมเปิดตำแหน่งบ่อยเกิน คนเราอะนะ ชอบเปิดตำแหน่งบ่อยเกินนะ โอเค โอ้โหชนะไปแบบราบรื่น อี พี หน้ามาต่อกันผมขึ้นแดงแน่